สวัสดีครับ มื้อนี้ ผม เอาความในใจมาบอกเลย ผมสิขายรถครับผม รถ ฟอร์ดเรนเจอร์ เอ็ม ที อ่าปี สองพันสิบสอง ครับผม ผมขายถูกๆ ทุกอย่างปกติหมดครับผม เครื่องเสียงดัง ผมเติมเครื่องเสียงให้พร้อมอยู่ในรถนะเปิดตึมๆ
Wow.
เครื่องเสียงไฟ พวงมาลัย power ทุกอย่างดีบัด เครื่องแน่นครับแล่น แล่นได้ประมาณแสนกิโลผมขายแค่ห้าหมื่น อ่า เพราะว่ารถ ผมบ่เข้าใจคือกัน ออกมาแล้วผมค่อย เมื่อยมาเบิ่งครับมาเบิ่ง นี่ เบิ่งไหม้บ่ครับ นี่สภาพใหม่ๆเลย นี่เหลื่อมๆเลยเห็นบ่ เหลื่อมๆเลย แต่ปัญหาของมันน่ะอยู่ในประตูอย่างเดียวเลย นะ ปัญหามันอยู่ที่ประตู ผม แก้บ่หาย ผมไปหาช่างมาอยู่ไสก็บ่หาย อ่า ผมก็เลยสิขายซะมันแล้วนะห้าหมื่นผมจะหาคันเนี่ยมันมีปัญหาเบิ่งนะครับเด้อปัญหาของมันเบิ่งเด้อ นะเห็นบ่ เซ็นทรัลล็อกก็ปกตินี่ล็อกรถอันสิล็อกให้เบิ่งเด้อหนึ่งสอง นะล็อกได้ อันนี้ปลดล็อกอันอันอันล็อกด้วยนี่ล็อก มานี่เปิดล็อกปั๊บ เปิดแล้วนะ นะ
สิไปไสหัน
เห็นแล้วบอก เห็นแล้วบอกปัญหาเนี่ยปัญหาได้บ่ได้เป็นข้างเดียวได้ เป็นสองข้างกูได้ เบิ่งอีกข้างหนึ่งบอก โอ้โอ้เอาเอาเอาข้างเอาเอาข้างเดียวซะญาติมันสิราคาตกไปหันอีกอันหนึ่งสองเบิ่งอาคารที่สองด้วย
สิไปไสหัน
หาหมื่นหาหมื่นติดต่อด่วนร้านเก็บโคขุนบ่ไหวบ่ไหว โอเคโอเค